ที่คุณบอกว่าพวกดิฉันเนี่ยทั้งประเทศเลยเป็นขอทานเนี่ยจ่ายให้คุณเดือนละเท่าไหร่เป็นพันล้านแล้วอย่ามาปราบปรามว่าเราอะ รังแกคนมันไม่มีทางหรอกค่ะขอทานที่ไหนจะไปรังแกคนได้หรอคะโอ้ขอทานรังแกคนรวยมีด้วยเหรอ
ขอทานจ่ายเงินให้เป็นพันล้านบาทต่อปี คนไทยชอบดูถูกเขมร เขมรต่อไปนี้จะไม่ซื้อสินค้าไทย เขมรต่อไปนี้จะแบนสินค้าไทย เพราะว่าเขมรมีเงินจะไปซื้อสินค้าไหนก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยเขมรคิดว่าประเทศไทยน่ะเป็นเหมือนบ้านพี่เมืองน้อง เป็นเหมือนเพื่อนบ้านกัน เลยซื้อสินค้าจากประเทศไทย แต่ต่อจากนี้ไปเขมรจะแบนสินค้าไทย จะไม่ซื้อสินค้าไทยอีกแล้วต่อจากนี้ไปนะคะ เพราะว่าเขมรเนี่ยเขามีเงินเขาจะไปซื้อที่ไหนก็ได้ เงินของเขาเขามีค่าเขาจะเอาเงินของเขาเนี่ยไปให้คนที่เห็นค่าของเขา แต่คนไม่เห็นค่าเงินของเขมรเขาจะไม่ซื้อของไทยอีกต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะพบกับป้าเดือนอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะพี่น้องจ๋ามีสาวเขมรค่ะออกมาพร่ำรำพันว่าตัวเองเนี่ยโดนคนไทยกดขี่โดนคนไทยดูถูก แล้วก็ขอทาน ว่าแต่คนเขมรเนี่ยเป็นขอทานขอทานน่ะจ่ายเงินให้เป็นพันล้านบาทต่อปี หลังจากนี้ไปเขมรจะแบนสินค้าไทย แล้วจะไม่ซื้อสินค้าไทยอีกเลยเขมรมีเกลือกินนะทำเองด้วยไม่ได้เอาของประเทศไทยแต่น้ำปลาเท่านั้นแหละนะคะ แต่น้ำปลาเท่านั้นแหละ ที่ไม่รู้ว่าเขมรทำเองหรือเปล่าป้าเดือนมีคลิปมาให้ดูไปดูคลิปกันให้จบก่อนนะคะ
ที่คุณบอกว่าพวกดิฉันเนี่ยทั้งประเทศเลยเป็นขอทานเนี่ยจ่ายให้คุณเดือนละเท่าไหร่เป็นพันล้านแล้วอย่ามาปราบปรามว่าเราอะ รังแกคนมันไม่มีทางหรอกค่ะขอทานที่ไหนจะไปรังแกคนได้หรอคะโอ้ขอทานรังแกคนรวยมีด้วยเหรอค่ะมีด้วยเหรอคะ คุณนี่มันมากเกินไปแล้วค่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบเจอแบบนี้ดูถูกกันมาก เดี๋ยวนี้กัมพูชาจะยึดมั่นไม่ซื้อสินค้าไทยค่ะเพราะว่าเราก็มีความเจ็บปวดเราเป็นลูกค้าท่านหนึ่งคนหนึ่งที่แบบซื้อของคนไทยมาใช้สอยกันมากินมาดื่มมาใช้ เราก็มีศักดิ์ศรีนะคะเราก็มีเงินซื้ออะค่ะเราจะไปซื้อประเทศอื่นก็ได้แต่สมัยก่อนเมื่อก่อนเรารักคนไทยไงเราก็รักแบบประเทศไทยโอ้อยากอุดหนุนใช้สอยกันเป็นแบบบ้านพี่เมืองน้องกันรักกันเป็นแบบว่าเพื่อนบ้านที่ดีแต่ว่า ดิฉันเห็นแต่ละคนออกมาพูดนี่แบบดูถูกกันมากเลยค่ะเหมือนกับเงินของเรานี่ไม่มีค่าเลยค่ะไม่มีค่าไปซื้อนี่ไปขอทานหรอคะดิฉันไปซื้อของคุณเนี่ยที่เอามาใช้ซอยในประเทศขอทานคุณหรอคะคุณให้มาฟรีๆหรอคะไม่ใช่ค่ะเป็นเม็ดเงินทั้งนั้นค่ะเอาไปซื้อพวกคุณค่ะ คุณก็มีรายได้เพิ่มเติม สร้างความร่ำรวยจากกัมพูชาน้อยที่ไหนหรอคะดิฉันเนี่ยไปซื้อประเทศอื่น ค่ะประชาชนตอนนี้รวบรวมสามัคคีกันบอกว่าไม่ใช่ของไทยแล้วประชาชนนะคะ คนไม่ต้องมาดูถูกหรอกค่ะดิฉันไม่อดตายหรอกค่ะประชาชนที่บ้านฉันไม่อดตายหรอกค่ะเราไปซื้อที่อื่นมีเยอะแยะค่ะมีเงินไปซื้อที่ไหนก็ได้ใครที่ให้คุณค่ากับเราเราก็ให้คุณค่ากับเขาใครที่รักเราดูเราเป็นมิตรเราก็ดูเป็นมิตรอะค่ะมีคนรวยมีคนจนประเทศคุณก็มีเหมือนกันนะ คุณบอกว่าเป็นขอทานทั้งหมดนี้อ๋อประเทศฉัน17 ล้านคนนี้ ไม่มีคนรวยเลยเหรอ คนมาดูบ้างไหมเขาใช้เงินยังไงเขาซื้อของยังไง นี่ประเทศฉันเพิ่งจะหมดสงครามประมาณเกือบ30 ปีเอง ฉันเพิ่งจะลืมตาอาปากได้เบาๆหน่อยกับการดูถูกคนเนี่ย มันเป็นสันดานนะคะแต่เดี๋ยวนี้เห็นคนปลุกระดมเยอะกันมาก คนปลุกระดมให้เกลียดกัมพูชาได้กัมพูชาก็มีสิทธิ์ที่จะปลุกระดมกันให้รักชาติรักศักดิ์ศรี ไม่ซื้อของคุณเหมือนกันนะคะไม่ใช่คุณทำได้ฝ่ายเดียว เราก็เป็นได้ เราก็เป็นมนุษย์มีจิตใจมีความเจ็บปวดเหมือนกัน ใครมาดูถูกประเทศเราเราก็คุณอยู่ดีๆมีประชาชนกัมพูชาที่ไหน เหมือนแบบคนที่เริ่มก่อนแบบเหยียบธงชาติอะไรเงี้ยพวกคุณก็เริ่มก่อน ด่านู่นนี่นั่นแต่เราก็มีบางคนเยอะมากที่ออกมาไม่สนับสนุนว่าห้ามอย่าทำ มันไม่ดี เราทำอะไรที่แบบ ถูกต้องแต่คนออกมาแบบนี้ดิฉันต้องออกนะคะออกมาพูด ว่ามันเกินไปบางคนด่าว่า ประเทศมึงอะขนาดเกลือไม่มีกินจริงหรอคะมีกินตอนนี้เขาไม่ซื้อเกลือไทยแล้วค่ะเกลือกัมพูชาก็มีเขมรก็มีเกลือค่ะ น้ำปลา ซื้อเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นมิตรกันไง ตอนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วค่ะ คุณก็ลองดูอีกระยะยาว
ได้ยินกันแล้วใช่ไหมคะว่าสาวเขมรคนนี้เขาพร่ำรำพันถึงอะไรกันบ้างนะคะเขาบอกว่าขอทานจ่ายเงินให้เป็นพันล้านบาท เห็นไหมคะแล้วก็คนขอทานเหรอจะมารังแกคนรวยมันเป็นไปได้อย่างไรเห็นไหมคะว่ามันกลับตาลปัตรกันเลยกับคำพูดและก็การกระทำที่เขาพูดนะคะ เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบดูถูกคนเขมรมีด้วยเหรอคนไทยดูถูกคนเขมรคนเขมรตั้งหากล่ะที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มาพูดจาก้าวร้าวให้กับประเทศไทยมาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มเป็นก๊กกันอยู่ในประเทศไทยตั้งไม่รู้กี่เท่าไหร่จับกันไม่หมดไม่สิ้นทักทีเป็นอันธพาลก่อเรื่องอยู่ในประเทศไทยนั่นไม่ใช่คนเขมรเหรอการที่เธอจะพูดอะไรออกมาเธอหาความจริงไม่เจอเธอไม่ได้ดูความจริงเลยว่าความจริงนั้นเป็นอะไรก่อนที่เธอจะพูดดูก่อนนะคะสาวจ๋าว่าคำพูดกับการกระทำของคนเขมรบางคนนั้นเป็นอย่างไรกันนะคะเขมรจะไม่ซื้อสินค้าของไทยอีกต่อไปตั้งแต่นี้ต่อไปเขมรพร้อมที่จะรวมใจกันแบนสินค้าของไทยเพราะว่า เขามีเงินเขาจะไปซื้อประเทศไหนก็ได้ที่เขาซื้อของไทยเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยคิดว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็นเพื่อนบ้านต่อกัน คำพูดนี้ขอถามหน่อยนะคะว่าเขมรคิดแบบนี้กับคนไทยตั้งแต่เมื่อไหร่มีด้วยเหรอประเทศไทย ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประเทศบ้านเมืองใกล้เคียงกันเกิดความสงบสุขแต่บ้านใกล้เรือนเคียงกันไม่เคยเห็นความดีตรงนี้ของประเทศไทยเลยทั้งๆที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยมาหากินมาทำมาหากินในประเทศไทยแต่ก็ยังไม่เคยมองว่าคนไทยเป็นคนดีลงคลิปด่าคนไทยแขวะคนไทยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ก็เพราะว่าพวกเขาพวกเธอใช่ไหมที่มายั่วยุคนไทยเราก่อนแล้วนี่ขนาดน้ำจิ้มนะที่ไทยส่งกลับคืนไปถ้าเกิดมีครั้งที่สองมันจะไม่ใช่น้ำจิ้มแล้วนะคะมันจะเป็นน้ำซอสแล้วนะตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าเกิดว่าพวกเธอยังมาทำแบบนี้กันอยู่แล้วก็ยังมาปากดีตรงนี้อยู่เธอมีเงินจะไปซื้อของของใครก็ได้เชิญเลยค่ะประเทศไหนเขาก็ขายให้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปขอของเขาของของเขาทุกคนเขาทำขายกันออกมานะคะเขาทำออกมาขายเขาไม่ได้ทำออกมาให้ใครขอนะคะแต่เขมรบอกว่าจะแบนสินค้าไทยตั้งใจจะไม่ซื้อสินค้าไทยอีกต่อไป แล้วไอ้ที่รถไฟขนน้ำมันไปคว่ำอยู่ที่เขมรนั่นน่ะ เอามาจากไหนนั่นคือความสงสัยเอามาจากที่ไหนคุณไปซื้อมาจากประเทศไหนไหนบอกว่าจะไม่สั่งน้ำมันจากประเทศไทยแล้วรถไฟทั้งขบวนที่ขนน้ำมันไปประเทศเขมรแล้วไปคว่ำที่ประเทศเขมรคนวิ่งหอบน้ำมันกันกระตือรือลั่นนั่นน่ะเอาน้ำมันมาจากประเทศไหนนี่คือความสงสัยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองนะคะคนลาวส่งเข้าประเทศลาวซื้อของไทยไปขายประเทศลาวคนเขมรไปซื้อต่อจากลาวเอาไปขายในเขมรนั่นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ นั่นเขาเรียกว่าอะไรขนาดทหารเขมรก็ยังมีสินค้าไทยส่งเข้าไปในชายแดนเขมรให้ ชายแดนเขมรทหารเขมรได้กินของไทยกันอยู่ทุกวันนี้แต่เราไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าสินค้าของเราคือนำออกขายเราจะไปขายใครจะซื้อไปทำอะไรเราไม่ว่านะคะเราไม่ว่าขอให้คุณซื้อไปแต่ถ้าจะมาขอเราไม่ให้เพราะว่าวัตถุดิบต่างๆทุกอย่างที่ซื้อมาเอามาผลิตเป็นอาหารทุกอย่างก็ซื้อมาด้วยเงินเหมือนกันนะคะเงินของคุณมีค่าคุณบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเห็นค่าของคุณคุณก็จะไปซื้อที่ประเทศนั้นก็ตามสบายนะเงินของใครก็มีค่ากันทุกบ้านเงินของใครก็มีค่ากันทุกบาทเหมือนกันทั้งนั้นนะคะแล้วคนไทยเราก็จะได้สบายใจด้วยว่าเราจะไม่ได้มองเห็นคนกลืนน้ำลายตัวเองนะคะ บอกว่าคนไทยอ่ะเหยียบธงของเขมรเดี๋ยวก่อนนะเธอจ๋าเธอพูดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เด็ดขาดนะคะคนเขมรเริ่มเหยียบธงชาติไทยก่อนเพราะเราเห็น เราจึงเอาคลิปนั้นมาทำตามแบบนะคะ คนไทยจึงเอาคลิปนั้นมาทำเลียนแบบ เป็นยังไงล่ะ เจ็บปวดใช่ไหมทำมาก่อนไม่ได้เหรอเคยคลิปที่คนเขมรเอาธงชาติไทยไปเหยียบไปทำสารพัดอย่างนะคะ แล้วคนไทยรู้สึกอย่างไร แต่ตอนเนี้ยพอคนไทยทำเอากลับคืนได้บ้าง ร้อนตัวร้อนรุ่มอยู่ไม่ได้ จึงต้องออกมาพูดว่าเราทำกับเหยียบธงชาติไทยคนดีๆเขาไม่ทำกัน อีคำนี้นี่แหละอยากจะถามจะว่าคนไม่ดีคนดีที่ไหนเขาทำแบบนั้น พวกคุณทำมาก่อน พวกเราจึงต้องทำตาม เพราะฉะนั้นอย่าเดือดร้อน ก่อนที่จะแบนสินค้าไทยนะคะ ขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะคะว่า อย่า แบนช้าไปนะคะ กรุณาทำให้เร็วกว่านี้หน่อยนะคะ ก่อนที่สินค้าไทยมันจะกระจายไปทั่วประเทศเขมรแล้วคุณจะแบนไม่ทัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะ